เรือแต่ก็อยู่กัน สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครัับ
บ
นี่ วันนี้ครับเรามาเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่
นอกสถานที่
อ่า
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ห้วยคอกหมู
อ่า กับบรรยากาศหนาวๆ
อ่า
อ่า
เหนียวเหนียวเลย
โอเค
<laughs> นะครับวันนี้เราพาพี่เสือใหญ่
ครับ
นะครับไทเกอร์พี่เสือใหญ่ที่เราเรียกกันอีก EP ก่อนๆก็คือเป็นไทเกอร์สุราษฎร์นะครับ
ใช่
วันนี้เราได้ขออนุญาตเจ้าของรถแล้วเราก็มีการมา test รถในระยะทางประมาณไปกลับประมาณสักกี่กิโลครับ
ใช่ครับ มาเทส ต้องมีประมาณ300โลไหม
ต้องมี
ต้องได้
300โลก็ จะดูปัญหาของมัน
ครับ
ว่ามันมีตรงไหนบ้างเราต้องเก็บตรงไหนเพิ่มไหม
อ่า อ่า
ตรงไหนดีแล้วเราก็โอเคตรงไหนไม่ดีเราปรับปรุงใหม่
อืม
อยากให้ลองเล่าการ restore ของพี่เสือใหญ่หน่อย ว่ามันมีการเริ่มต้นยังไงบ้างแท็กซี่ตอนที่มาเนี่ยเป็นแบบไหน
จริงๆเชสซีคันนี้ครับมาค่อนข้างจะสภาพเชสซีค่อนข้างจะสวย
ครับ
นะครับแต่ เริ่มแรก
ก็ต้องรื้ออะไรทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเฟืองหน้าเฟืองท้ายเครื่องยกออกแคสซีตรงไหนที่มีรอยสนิมเราก็ปั่นทิ้งนะครับพวกอาร์มพวกบูทต่างๆตัวไหนเสียเราเปลี่ยนใหม่ อ่า
หลังจากที่เราได้ปั่นเชสซีทำทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการพ่นเชสซีก็เชสซีนะครับเราจะพ่นชิ้นส่วนพวกคานพวกถังน้ำมันนะครับนี่แล้วก็เชสซีนะครับเราจะพ่นให้มันมีความเงาแบบนี้เลย นะครับทั้งนอกทั้งในแล้วเรายังพลิกเชสซีมาพ่นได้ ด้านใต้ล่างอีกเห็นไหมครับ จุดซอกซอยเล็กๆเนี่ย หมดเลย พ่นเชสซีเสร็จนะครับมันก็จะมีทั้งพวกลูกเฟืองท้ายเฟืองหน้านะครับอุปกรณ์ต่างๆที่ส่วนควบกับ อะไหล่เชสซี
อุปกรณ์รวมทั้งหมดอ่ะ
ใช่
ทั้งหมดเราทำการ ทำสีใหม่หมดเลยทั้งหมด
ใช่ ขั้นตอนต่อไปนะครับในการ เตรียมพื้นผิวก่อนที่จะพ่นสีจริงในเรื่อง body นะครับ คันนี้เป็นไทเกอร์นี่ต้องบอกว่าคันที่วางคานมานะครับเป็นไทเกอร์สุราษฎร์นะฮะก็ step การทำแบบ 100% เป็นไงมั่งดูแล้ว
สวย
สวยไหม
สวย
คือมันต้องขัดให้เกลี้ยงแบบนี้แหละ
ใช่ ยากที่สุดคือข้างในใช่ไหมเพราะว่าตามซอกตามมุม
ใช่ ใช่ คือ
ตาม อะไรเยอะแยะเลยมันค่อนข้างยากหน่อย
มันมีทั้ง คือตอนแรกเราก็กะว่าจะแกะแผ่นยางมะตอยแต่คันนี้แผ่นยางมะตอยสวย
อ่า ใช่
ก็เลยเอาเก็บไว้แบบซับเสียงดีกว่า
บางคันสวยไม่จำเป็นต้องแกะแต่ถ้าบางคันผุ
ใช่ ผุด้วยแล้วก็มีเขาเรียกว่าโหเจาะอะไรมาหลายๆอย่างอ่ะ
มีสนิม รถที่เคยแบบ ที่เคยจมน้ำหรืออะไรพวกนี้อาจจะมีผุจำเป็นที่จะต้องลอกออกแล้วทำแล้วปูใหม่
แต่คันนี้ก็ถือว่าโอเคที่สุดเลยก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องแกะดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บงานแล้วเดี๋ยวเวลาเราพ่นน่ะเราจะพ่นทั้งนอกทั้งในเลย
ใช่
เราจะเน้นทั้งนอกทั้งในแล้วก็ห้องเครื่อง แล้วเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่พ่นยากใต้ท้องก็คือเราต้องขึ้นห้อยอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราต้องขึ้นหอยพ่น
มันก็เป็น เพราะว่าถ้าเราพ่นในห้องเลยมันไม่พออ่ะ
ใช่มันแขวนไม่ได้
พื้นที่ใช่พื้นที่ไม่พอดูแล้วคันนี้ก็สาหัสเหมือนกัน
ไม่ใช่อะไร จบสวยแน่นอน
เหนื่อย ไม่ได้หยุดเลย ช่างนะไม่ได้หยุดเลยแต่เราไม่ได้หยุด
อ่ะครับในการพ่นอะไหล่ของเรานะครับเป็นแบบ 100% เหมือนเดิมเราก็ต้องถอดอะไหล่ทั้งหมดนะครับพวกประตูพวกบังโคลนนะครับถอดพ่นทั้งนอกทั้งในครับ คันนี้นะครับได้มีการจัดแหนบใหม่นะครับเราก็แหนบทุกแผ่นเราพ่นสีแยกหมดเลยแล้วก็บูทยางทุกจุดตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับความสวยงามของมันนะครับสปริงหน้านี่ครับเราก็ทำเป็นสีแดงให้เข้ากับตัวรถด้วยให้ดูตัดกันเป็นโทน2สีนะครับ
ตอนนี้นะครับหัวเก๋งนะครับเราได้พ่นออกมาแล้วในการทำเชสซีแบบ 100% นะครับเราจะได้มีการรื้อหมดเลยในซอกแก้มนะครับในห้องเครื่องนี่เราก็จะพ่นออกให้หมดออกมาแบบใสๆในวงกบประตูข้อดีของการรื้อประตูนะครับเราจะได้รายละเอียดแบบนี้ ทั้งแผงหลังเก๋งทั้งในเขาเรียกในแผงประตูในหลังคา นะครับรวมไปทั้งชุดในทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบคอนโซลเนี่ยก็จะใหม่ๆแบบนี้เลยนี่ ผลงานแบบ 100% ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
เครื่องเนี่ย ค่อนข้างดีอยู่แล้วเราทำการเปลี่ยนอุปกรณ์รอบเครื่องนะครับพวก ปั๊มน้ำพวกท่อยางน้ำรอบๆเครื่องเราเปลี่ยนใหม่หมดแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆเราก็บิ้วใหม่ทำการยิงทราย powder coat นะครับดูชิ้นส่วนตัวไหนที่ไม่ดีพวกท่อยางเราก็เปลี่ยนหมดเลย
คันนี้ที่ไฮไลท์ที่สุดก็คือภายในนะครับลูกค้าอยากได้เป็นคอนโซลสีดำอันนี้เราเลือกที่จะพ่นเป็นสีพ่นภายในโดยเฉพาะครับนี่เราจะพ่นทั้งแผงประตูด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยชุดนี้กำลังจะเริ่มประกอบ ครับตอนนี้เราได้มีการเตรียมเช็ดสีนะครับเรียบร้อยใส่เครื่องทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลย เห็นแบบใหม่ๆพวกนี้เราไล่เปลี่ยนอะไหล่ใหม่หมดทั้งหมดนะครับเช็ดทำความสะอาดนะครับทั้งซอกทั้งใน นะครับให้ใหม่หมดใบพัดลมเปลี่ยนใหม่คอน้ำปั๊มน้ำฟรีปั๊มทุกอย่างใหม่ตอนนี้เรากำลังจะย้ายเข้าไปครับ ไปประกอบกับชุดหัวเก๋งที่เราได้ทำสีเสร็จแล้วนะฮะ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบเป็นคันแบบนี้เลยนะครับ จริงๆขั้นตอนในการแบบนี้ครับมันต้องเขาเรียกว่าเราต้องใช้เครื่องมือใช้ลิฟต์นะครับ
ใช่
แล้วเราก็เอารถอะสอดเข้าไป
อ่า
มันจะมีข้อยากอยู่เดี๋ยวเราต้องไปดู
ยากอยู่คืออันดับแรกเลยคือเราห้ามโดนสีตัวที่เราทำไปแบบ 100%
สี แล้วก็อะไหล่เครื่อง
อ่า
ไม่ได้ง่าย เห็นในรูปสวยเนี่ย มันผ่านอะไร ใช้คนงานเราเท่าไหร่แล้วก็ใช้เขาเรียกว่า ต้องเครื่องมืออีกหลายอย่างครับ เป็นขันครับกำลังเอาหัวลง
ประกอบเริ่มเอาหัวเก๋งลงแล้ว กำลังเก็บรายละเอียดอยู่ ก็จะใส่พวกพักเบรกอุปกรณ์รอบห้องเครื่อง พอเครื่องเสร็จปุ๊บก็จะใส่ ภายในจะห้องโดยสารแล้ว แล้วก็มาเก็บสีต่อไปเบื้องต้นครับ
ตอนนี้ทำมาแล้วรู้สึกว่ารถมันเทาทั้งคันเลย ไม่มีอะไรตัดเลยแต่คอนเซปต์ลูกค้าอยากได้ให้เป็นดำกับแดงเอ้ยดำเทาแดงก็เลยไปสั่งล้อมาแล้วสั่งล้อพ่นเป็นสีแดงขอบเป็นสีแดงข้างในดำแล้วก็มีขีดเทาอีก แล้วก็ต้องไปดูภายใน ในเรื่องคอนโซลเนี่ยเราเลือกเป็นดำ แล้วเดี๋ยวเราจะสั่งเบาะเป็นเบาะ Recaro ที่มันไม่เหมือนคนอื่นอยากรู้สึกว่าให้มันเป็นภายในดำกับแดง ต้องไปรอดูว่าประกอบรวมๆร่างแล้วเนี่ยมันจะสวยงามแค่ไหน
ครับ
แต่ดูแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วร้อน
อืม
ต้องมา
ต้องรอชม
นั่ง คิดภาพไม่ออกเลยว่าคันนี้ออกมาจะเป็นยังไงเนี่ย
ต้องเท่แน่
ไปรอลุ้นกัน พวกนั้นมาช่วยเข็นรถคันนี้หน่อย ก่อนนะ
ไอ สองคันสองอันที่มาเนี่ยคือรีโอพุทอันนึงไทเกอร์สุราษฎร์อันนึงเราใส่ไปแล้วเรียบ
บินแรกเนี่ยคือหาเจ้าของหมดแล้วเนาะ
หาเจ้าของเขาหมดแล้ว
ตอนนี้เหลืออีกประมาณสัก 10% ครับสำหรับ ไทเกอร์สุราษฎร์คันนี้นะฮะอีกจริงๆต้องบอกว่า เล็กๆน้อยๆครับตอนนี้เรากำลังไล่ระบบไฟ นะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์นี่ นะครับก็ออกมา ในลักษณะแบบสีเทาคุมโทนดำแล้วก็มีเขาเรียกว่า แลบแดงหน่อยๆนะฮะก็ในเรื่องช่วงล่างในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆก็ ถือว่าคันนี้ออกมา เต็มรูปแบบจริงๆฮะในอุปกรณ์เรื่องเครื่องนะครับพวกฝาครอบเครื่องอุปกรณ์ในเครื่องทุกอย่างเนี่ยปั๊มน้ำโอ้ คือเรา service ตั้งแต่ชุดในจนมาชุดนอกนะครับอาจจะเหลือแค่ท่อนตรงที่ไม่ได้ทำในเรื่องลูกก้านแหวนพวกนี้อาจจะไม่ได้ทำแต่รอบๆเนี่ยเราทำให้ใหม่หมดเลย นะครับก็ถือว่าออกมาใหม่อีกครั้งฮะคันนี้
อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ทั้งหมดเราก็เลือกใช้เป็นของแท้หมดเลยนะครับ เช่นยางขอบกระจกด้านหน้านะครับ เราก็เลือกใช้เป็นของแท้ แล้วก็แผ่น คอจิ้งหรีดด้านหน้านะครับ ที่เป็นสีดำของเก่าเสื่อมสภาพแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่เป็นของแท้อีกเช่นกันครับ
ตอนนี้ครับ เบรกจับแต่ข้างขวา ข้างซ้ายจับไม่ 100% นะจับแค่ 20% เดี๋ยวเราไปแก้ไขกันดูเดี๋ยวไปขับเล่นก่อน
เมื่อวาน ได้ไปลองวิ่งมาร้านแรกนะครับ ก็วันนี้เช้า เราก็ทำการรื้อใหม่รื้อล้อออกทั้ง4ล้อเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางด้วยนะครับ แล้วก็เช็คน็อตทุกจุดอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า ขยับตัวแล้วมีตัวไหนที่มันคลายบ้างนะครับ เราก็ทำการอัดปอนใหม่ทุกตัวครับ ตัวนี้ครับเป็นล้อใหม่ของเจ้าไทเกอร์เทาคันนี้นะครับ ก็ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อของเลนโซ่นะครับ ที่ว่าหายากๆเลยครับ ตัวนี้จะเป็น beadlock เป็นเขาเรียกเป็น beadlock แบบสวยงามแล้วกันครับ แต่ตัวเนี้ยเราทำการพ่นสีตัวรถนะครับ เพื่อให้ดูแบบ เข้ากันนะครับ แล้วก็ด้านในเราทำเป็นเงาเป็นสี custom ต่างหากสำหรับคันนี้เลยครับ
เป็นไง
โหเท่าที่ดูรายละเอียดมาแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แบบว่าเรื่องความสวยงามอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
มันทั้งความละเอียด
อืม
ทั้งความใส่ใจ แล้วก็ทีมงาน
ทุกขั้นตอนจะพลาดไม่ได้เลย
ใช่ทุกอย่างแม่งต้องแบบจับมือกันอะ
อ่า
ไม่ว่างานสีจริงๆแล้วปกติที่เราเคยทำมาเนี่ยมันก็มีแค่งานสี
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยมันเอางานช่วงล่างเข้ามาด้วยใช่ไหม
อ่า
งานช่วงล่าง งานคัสซีงานเครื่องมาอีก
ใช่มีงาน restore เพิ่มเข้ามา
โตอีกจริงๆแล้วเราต้องขอบคุณพี่เอ็ม
ขอบคุณพี่เอ็มแม่กอง
อืม
นะครับ
ที่ร่วมผลิตรถคันนี้ออกมาดีกว่า
ช่วยกันมาดีกว่า
ครับ
ใช่ เพราะว่าด้วยตามลำพังอ่ะ
แล้วก็
เราทำเองได้เนี่ยอาจจะได้ในแค่เรื่อง
ครับ
body แต่ในเรื่องช่วงล่างที่ลูกค้าอยากได้เนี่ยก็คือ
ครับ
ตามคอนเซปต์ที่ลูกค้าบอกเลย แล้วก็ต้องขอบคุณอีกอย่างหนึ่งคือขอบคุณเจ้าของรถ
ใช่ครับถูกต้อง
เจ้าของรถเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เขาบอกว่าหลังจากวันที่เราได้ส่งรูปรถเสร็จไปเขาโทรมาบอกคำเดียวเลยว่า
ครับ
คุณแอดครับ สิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย เหมือนในฝันที่ผมอยากได้เลย
อือฮึสานฝัน
สานฝันแบบที่อยากได้เลยคือตั้งแต่รถสีเทาอุปกรณ์แดงเบาะแดงคอนโซลดำคือเราจัดให้แบบไม่ขัดใจ
อ่า ใช่ครับ แบบอะไรที่มันเป็นไปได้แล้วทำออกมาดูแล้วมันเข้าท่ามันสวยเราก็โอเคแนะนำตามไปตามลูกค้าอยากได้เลย
ใช่ ใช่ มันจะเป็นไปตามที่ลูกค้าต้องการ
ใช่ครับ
ก็เนี่ยแหละมันก็ถึงจะบอกว่ามันรวมๆกัน
ใช่
อยู่ดีๆเราจะมาทำเองให้มันขึ้นมาแต่ละคันเนี่ยมันก็ไม่ได้ถ้าทุกคนไม่เข้าใจกัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะมีข้อดีของหนึ่งอย่างคือในการทำนะเราจะมีการคุยกับลูกค้าตลอดแล้วอยากฟังคอนเซปต์กับลูกค้า
อ่า ใช่
มันก็เลยออกมาตรงคอนเซปต์
ครับ
ใช่ครับ
แล้วจนสุดท้ายจนถึงวันนี้นะครับทำไมถึงต้องเอารถ มาลอง test มาลองขับแบบนี้ครับ
ถามหน่อยได้ไหม เอารถมาอย่างเงี้ย ลูกค้าไม่ว่า
โอ้โห คือคำ
ลูกค้าบอกว่าให้เอามาขับให้หน่อย
ใช่
ลูกค้าไว้ใจ
ใช่
ลูกค้าไว้ใจบอกว่าให้เอามาขับให้หน่อยใจจริง
ให้เอามาลองให้หน่อย
ทีแรกตั้งใจจะให้เราอ่ะไปลุยเขากระโจมแต่เราก็จะบอกว่า
ใช่
ไม่ได้ติดอะไรนะแต่ติดเรื่องน้ำอย่างเดียว
คือเสียดาย เราเสียดายแทนรถลูกค้าเลยคือรถลูกค้าค่อนข้างใหม่ตอนนี้ใหม่แล้วอ่ะ
ใช่ ใช่
เราก็ไม่อยากเอาให้มันให้ไปเลอะที่มือลูกค้าดีกว่า เรามาลอง test ระบบต่างๆให้มันสมบูรณ์ที่สุด
อันนี้เรายอมออกจากบ้านตั้งแต่เที่ยงคืน
อ่า
ครับ
ใช่ครับ
เพื่อจะมาลุยแล้วหาบรรยากาศเสพบรรยากาศ
ใช่ครับ
มาส่งงานแบบบรรยากาศแบบนี้กับรถ
จริงๆแล้วเราก็ต้องบอกเหตุผลด้วยว่าเราออก
สวยๆแบบนี้
ดึกเพราะอะไร
เราต้องกลับไปทำงานต่อ
เรื่องความปลอดภัย
ใช่ครับ
นะ เรื่องความปลอดภัย
ความปลอดภัย
เราไม่ต้องมานั่งเจอรถเยอะมาความเสี่ยงกับรถลูกค้าด้วย
แล้วเราก็ได้เทสระบบวันนี้เราเอาทั้งทีมงานทั้งช่างภาพทั้งช่างที่ทำรถคันนี้นะครับก็มีช่างยุทธเนี่ยมีช่างภาพแล้วก็
ใช่ ครับ
จะมีทีมงานน้องๆเพื่อนๆอีก
ที่ปรึกษา
ที่มาลองดูสถานการณ์ดูว่า เป็นยังไงและแก้ไขอะไรยังไงบ้าง นะครับ
ถูกต้อง
ก็ออกมาจบสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่สนใจนะครับในการทำรถ restore
ครับ
นะครับตั้งแต่เรื่องช่วงล่าง body นะครับผมก็ฝากอีกหนึ่งผลงานไว้อีกหนึ่งคันละกันนะครับ ใครสนใจนะครับในการทำรถในสไตล์นี้นะครับเบอร์โทรผมนะครับ 0841441991 ครับ
ครับ 0919156545 ครับ
อีกสาขานึงครับเป็นสาขา3
0887899661 ครับ
ก็ฝากนะครับสาขาบางเลนแล้วก็สาขากระทุ่มแบนนะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ